สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น ID เก่า <laughs> ไม่ใช่ ID ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็น ID เก่านะครับ ก็อ่ะเรามาดู ID นี้ก่อน ID นั้นก็คือผมไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมสาเหตุเพราะอะไรก็บอกไปแล้วนะตัวนี้ก็เล่นไปประมาณ อันนี้เป็น ID เก่าตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะครับผมก็เล่นไป 1,900 แมตช์นะฮะแล้วก็มีฮีโร่ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยมีซีซั่น1นะหน้าซีซั่น1นะฮะแต่ว่าเกมเนี้ยดีอย่างหนึ่ง คือผมลองตั้งชื่อผมอ่ะ BeckGameronline มันเสือกตั้งได้เฉยเออมันเสือกตั้งได้เฉย มันตั้งชื่อซ้ำได้นะค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับผมสำหรับอันนี้ โอเค วันนี้ก็คือคอนเทนต์ของผมก็คือจะมาเล่น rank Epic เพราะว่า ID นี้มัน rank Epic เขาบอกว่าความสยองมันอยู่ที่ rank Epic เรามาดูกันนะว่ามันสยองจริงหรือเปล่ากับการที่เรา solo rank นั่นเองนะครับผมเรามาดูตัวนี้ผม emblem ไม่เต็มด้วยนะ emblem เวล49นะครับผมแล้วตัวที่ผมจะมาเล่นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้เลยไม่รู้อะดูก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะเล่นจูเลียนนะฮะแล้วก็จะมีอีซุนชินนะฮะก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าจะเล่นตัวอะไรดีนะครับสำหรับการที่เราจะมาแบก rank นี้นั่นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเรา let's go กันเลยนะเดี๋ยวผม solo rank เลยไปโอเค ตอนนี้เราอยู่ในหน้า draft กันแล้วเรามาดูกันนะครับว่า rank Epic เขา draft อะไรกันนะครับ ซึ่งไอคลิปก่อนที่ผมลงอ่ะคือผมเล่น rank ประมาณ 40 ดาว 30 ดาว 80 ดาวอะไรอย่างนี้นะฮะก็อันนี้ก็ลองมาเล่นกัน rank นี้ดูแบนอลูกาด เออจริงๆก็กะว่าจะมาเล่นอลูกาดอยู่นะแบนอลูกาดแบน อะไรอีกแบนผมแบนแฟงโก้ดีกว่า แนะนำให้แบน ผมจะลองแบนให้เพื่อนแบนแฟงโก้แบนจริงว่ะ คือเราต้องแบนตัวที่มันป่วนๆเรานะแบนไอ้ตัวนี้แบนตัวนี้ <laughs> ไม่รู้เพื่อนแบนอะไรก็ปล่อยแบนไปก่อนนะ แบนไฮยาบุสะโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นตัวอะไรดีเดี๋ยวผมเลือกไอ้ตัวนี้ก่อนเลย ใครเนี่ยมันคือตัวอะไรอะ ฮานาบิอะ <laughs> มาอาลมอนว่ะอาลมอนเอาโร่มานะฮะ โอเค ผมคงต้องเล่นจูเลียนแล้วแหละ เพราะว่าต้องเล่นจูเลียนครับผม เพราะว่าผมไม่มี ฮีโร่เยอะนะครับผม จริงๆก็อยากจะเล่นอีซุนชินอยู่นะ แต่ว่าเจออาร์มอนเดี๋ยวแบบ มันเข้ามา burst ตายนะฮะ ไม่มีแบกนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เราเล่น carry เอาตัวรอดค่อนข้างยากนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นจูเลียนดีกว่าตัวถนัด แล้วธงผมเป็นธง <laughs> เกาหลีด้วยนะครับผมไปตั้งธงเกาหลี <laughs> โอเค ก็ฮีโร่ผมมันก็ยังไม่ค่อยครบนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ID เนี้ยเล่น ID แหละ skin ก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับemblem นะฮะ emblem ผมก็จะใช้เป็นไอ้นี่นะ emblem เวล49นะครับ เป็นของ ไอ เรียกว่าอะไรนะ คือ emblem มันเยอะกว่าเนี่ยพลังเวทมันมีแค่นี้เองเจาะเวท4แต่นี้มันได้เจาะแบบประยุกต์8อ่ะมันได้เยอะกว่าปะ โจมตีแบบปรับได้พลังเวทนี้มี12อันนี้พลังเวท7คือเจาะเกราะมันเยอะกว่าแต่นี้ลด cooldown 2%แต่ผมว่าแบบประมาณนี้น่าจะดีกว่าเนาะ น่าจะฟาร์มเร็วกว่า คิดว่านะ คิดว่าน่าจะฟาร์มเร็วกว่า แต่ว่าเอ้ยผมต้องใช้เซต item บน เพราะว่าผมเล่นป่า โอเค ก็จะเล่นเป็นเซต item นี้นะฮะ โอเค จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีความยากระดับไหนนะฮะสำหรับการ solo rank Epic นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ที่ผมเล่นมาจาก RoV จริงๆเล่นได้ไม่กี่อาทิตย์เองไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง อาจจะได้แค่ประมาณอาทิตย์เดียวเองนะฮะ โอเค มาดูกันนะฮะ จะเป็นยังไง
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป เราจะ เล่นได้ไหมนะฮะสำหรับเกมนี้มาฟาร์มก่อนเลย อันดับแรกนี่ผมว่าโดนเวทแน่ ตามสูตรนะ โดนเวท นะครับผม ตามสูตรตามสูตรตามสูตรโดนเวทนะ เพื่อจะมากันไหมรวมกดรวมกดรวมรวมนี่ยืนแล้วหนึ่ง <laughs> ความสยองแรงนี้แม่งจริงว่ะ นะID นี้ผมมีกิลด้วยนะมีกิลด้วย เนี่ย HFK โหนานแล้วนะฮะ ไม่ได้ออกเลย แต่ชื่อก็ค่อนข้างดีนะเท่นะ เก็บผนิตไว้ครับผม เก็บผนิตไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาเต่าไหมไปเอาผักกาดเอาผักกาด ตามสไตล์ป่านะ ต้องมาแย่งผักกาดตัวนี้ เพื่อนเอาปะเนี่ย เก็บ skill ไว้ โอเค ตีตี ตีก่อนฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน <laughs> ฟาร์มไปก่อนเราฟาร์มช้านะ เพราะว่า emblem เรามันไม่แรงนะ emblem กากอะ <laughs> มันไปเรื่อยๆ emblem มันกากอะ ทำไงได้เนาะ เฮ้ยนั่นไงมัน gank แล้ว แต่มันเวล3ว่ะ เฮ้ย โอเค ตายแล้วผมเวล4ผม gank นะเฮ้ยผมเวลนี้ผม gank ได้ ผมเดินอ้อมมาด้านหลัง ล็อกขาแล้วโดดใส่ แล้วตึงแล้วตี ตี ตี ตีดึง ตึง ดึง ดึงได้ ตี ตายนะ โอเค ผมจะยังไม่ใช้ผนิตนะครับผม เต่าอยู่บนว่ะ เฮ้ย แต่ผมอยากฟังให้มันครบก่อนอะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ผมสวนได้ สโลวิ่งไป หลบปุ๊บ แล้วตี ดึง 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 โอเค ตายเว้ย <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้ จูเรียนนะจูเรียน แรงนี้ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า <laughs> ก็ยังได้อยู่ผมก็ยังเดินเกมมาอยู่นะเดี๋ยวผมขอฮิวเลือดก่อนคือแบบมังกรสำคัญจริงนะแต่เราไม่ต้องรีบก็ได้เราเอาเรารวยก่อนเดี๋ยวเราไปตายไฟมังกรก็ไม่คุ้มนะ ผมไม่อยากแบบตายผมอยากเกิดก่อนนะ ตามสูตรนะเหมือนเล่นเหมือน RoV นะ อย่างเงี้ยผมบวกเลย ผมสั่งเลย ฮึบฮึบ โดดหนีเฮ้ยโดดติดเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าตัวละครมันสามารถล็อกได้นะขี่เมฆแล้วกัน ผมไม่รู้ผมเลยเก็บโดดไว้โดดหนีแต่หนีไม่ได้วะ จริงๆ combo ที่ฟาร์มไว้ที่สุดคือ3 2 1หรือว่า2 1 3นะฟาร์มเร็วสุด โอเค เว้ยอย่างนี้ฟาร์มช้าเอาไว้แค่ knock up เฉย อุ้ยด้านล่างโอ้โห ผมจะมามุมดักนะมุมดักมุมนี้เลยมุมนี้เลย โอ้ โหโดนตึง ตัวนี้ตีง่ายกว่านะ ตีสวนตีสวน โอ้ยเอาไปเพื่อนก็เอาอยู่อ่ะเพื่อนก็เอาอยู่อ่ะผมก็อาจจะมีตายบ้างตายบ้างอะไรบ้าง <laughs> โอเค ล็อกขาเอ้ย เฮ้ยมันเห็น ตีแม่งเลยไล่ฆ่าแม่งเลยโหดโหดขนาดไหนวะ โหดขนาดไหน ฮึบฮึบโหดขนาดไหนเบิร์ด เออเบิร์ดอ้าว ผมไม่ได้คิวไม่เป็นไรฮะ ตีเอาตังค์ไป ฮึบล็อกขา ตีดึงออกมาสวยแต่กูไม่ได้คิวเอ้ยมาเยอะเกินกูโดนลากเข้าป้อม โอเคเซวันน่าว่ะโหดจัด นะตัวละคร เฮ้ยฝั่งเราก็มีเล่นดีอยู่ไทยนะคนไทยคนไทยคนไทยเล่นดีนะผม เราไม่ใช่คนไทยนะเราตั้งธงเกาหลีมา เพื่อนเอามังกรให้ด้วยเป็นไง เพื่อนเรียกรวมด้วยเดี๋ยวผมไม่เอาให้ ไปอยู่เพื่อน ไปกดผนิตให้ ยกนะ ยกได้แล้วเล่นต่อเลย เรียบร้อย ดักดักดักมันเห็นเราแหละแต่ว่าเราดัก ดึงดึงดึงมาเผื่อไลลามันแหลมแต่พวกนี้มันไม่ค่อยระวังตัวหรอก โอ้โหไม่ได้วะ
Our turret has been destroyed.
5 นาที6 นาทีเคเวฟได้ฮะได้ตังค์ ฮึบ โอ้โหล็อกไม่ได้ ยกไม่ได้ พวกนี้มันก็เล่นเป็นนี่หว่า <laughs> จะว่าเขาเล่นไม่เป็นอย่างเดียวเลย มา สยองแค่ไหนฮะ เฮ้ยบ๊อบบู เอาสยองอยู่เกิดที่ตรงนี้แหละ แม่งเก็บผลิตไว้ล้าน มาดูเฉพาะ เฮ้ย ล็อก กระโดดเข้าไปแม่งโดนลบตึงอีก โอ้ผมไม่ได้ skill เลยเหรอ <laughs> ผมโดนไอ้เนี่ย ลบตึง ตัง ตัดไปเว้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเยอะว่ะแต่ผมไหวนะ ตีได้ ไหวชิว ไหวชิว ผมโดนอะไรเยอะแยะวะนี่แหละครับตัวละครคือมันมีซีซีเยอะนะ คือมันยกผมไม่พักเลยอ่ะแบบ stun ไม่พักเลยอ่ะ ไม่สามารถหลบได้ stun ไม่เป็นไรไม่นานก็เดี๋ยวผมก็พ้นแรงนี้ละไม่น่านานนะครับ
Your team destroyed a turret.
ชิวนะ
An ally has been mega kill.
โอ้ตรงนั้นไปหมดเลยเหรอ
Double kill.
โอ้ เฮ้ยมีคนไทยแบกคนไทยแบกคนไทยแบก <laughs> เราก็จะเจอคนแบกบ้างนะครับผมนี่ เราจะเจอคนแบกอยู่แล้ว เอาว่ะตอนนี้เราก็ถือว่าเราดวงดีนะ โอเคได้ละ แบบรวดเร็วว่องไว มีคนแบกช่วยว่ะเอาว่ะ มาแล้วได้ดาบตีไวแล้วแล้วก็จะออกนี่เลย เราขอไม่โดนมันยกเดี๋ยวผมให้คาริอามันยกก่อน มันยกผมว่ะ ฮึบ ตีตีดึงดึงตีแรงมาก ตีแรงมากไปไง <laughs> ตีแรงมากไปดิ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหซีซีแรงจัดโอเคเริ่มเกมใหม่แล้วตายบ่อยเลยนะ <laughs> เฮ้ยผมเล่นแรงสูงผมไม่ตายบ่อยขนาดนี้นะ <laughs> เรื่องนี้ผมตายบ่อยวะ แล้วผมไม่ค่อยได้อ่าน skill มันนะอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามคือซีซีตัวมันแบบมะเร็งมาก ตัวแม่งแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบแค่กด skill เฉยๆมันก็แรงแล้วอะ ตังค์ผมรวยมากเลยนะ
Team destroyed a turret.
หาเล่นหาอะไรนะตัวมันแรงมากอะซีซี่อะจริงๆก็น่าแบนนะตัวละคร มันเห็นผมว่ะ
記憶が俺を作る。
ผม solo queue ซีซี่ได้ไหม ไม่มานะ เฮ้ยปาผิดทาง
生贄となり生まれ変われ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
その笑顔だけ。
ปึ๊บปึ๊บตีดึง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 ดูตัวละครมันดิตีแรงยิ่งไหหมายถึงซีซี่นะมันตีผมไม่เดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ตีโคตรแรงอ่ะ
危険は
ผมต้องออกเกาะชิ้นหนึ่งวะเนี่ย
癖になる。
แรงๆไปเลยฮะขอตีแบบเบิร์ดเดี๋ยวรอเอาก๊อต ไออยู่ด้านล่างนะ
様々な色。
โอ้ยยกไปแล้วผมต้องดันเวฟนะ เราพยายามไม่ต้องไปบวกกับเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนโหดให้เพื่อนจัดการ มา
疑問はない。
โอเค ปึ๊บ ล็อกขาบาร์คิวหนึ่งตายเลย โอ้ย
お前が望んだ
ล็อกขาบาร์คิวหนึ่งตายเลย
結果だ。
โดดไปล็อกขาไปคิวหนึ่ง แต่ผมจะโดนไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ skill โคตรแรงอ่ะ มันชื่อว่าอะไรไม่รู้ว่ะไอ้ตัว mage มันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วผมใส่ skill ใส่พอดีแล้วโดนดึงอ้าวตายเนี่ย วู้ฮู้ ยกไปแล้ว ยก ไอซี ตาย เดี๋ยวผม solo queue ในบ้าน
恨みはない。
เออ ป้อมตี โอ้โหไลลาไลลายิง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  อุ้ยแต่ว่า buff เกิดแล้วเอามันมาดัน wave เดี๋ยวผมไปกัน wave ก่อน
疑問はない。
โอเค ตีคี1,600เลยว่ะ
Ally has been
โอ้โหเพื่อนเล่นแล้วอ่ะเพื่อนเล่นแล้ว
down.
ต้องไปปะ
必要だ。
ยีบหายแล้ว อย่างนี้ใครซวย
Sorry.
ดักฆ่าได้ปะดักฆ่าได้ปะ
Don't give up. Let's try again.
วู้ฮู้มันเช็คมันเช็ค
暗闇の中
ตัวนี้แหละ
現れる。
ผมไปเอาหลอดไม่ได้นะ เฮ้ยมันไม่เอาหลอดเอาดี เราไม่เอาหลอดมันจะดันกลางอย่างเดียว
Turret has been destroyed.
ผมแยกดันก่อน
Our turret is under attack.
โอเค เพื่อนเหมือนจะมีเล่นเปล่า
Destroyed.
สั่งแท็กเลยดีกว่า
Ally has been slain.
เหมือนได้เล่นละตรงนี้เราไปเลย โอ้โหเพิ่มเอาด้านหลัง ตีสองทีตายไป
お前が望んだ結果だ。
ได้เวลาสับเกิด เอา dark เอา dark เพื่อนเอา dark
警戒中。
ไม่รู้ว่าฝั่งศัตรูอยู่ไหนนะ ผมหัวก่อนโดนลัด dark <laughs> โอเค
Attack!
完了した。
น่าจะได้เล่นนะจะผมสับเกิดได้ไหมเนี่ย ผมดันเว็บขวามาดีกว่าระหว่างรอ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ก็ไม่น่ายากนะถ้าเรารวยมีเพื่อนแบกด้วยว่ะตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เฮ้ยดาร์มาเลงล่างโอเค อยู่ที่เราจะสับของทันไหมแค่นั้นแหละ เล่นละโอเคเพื่อนเราได้ ตายสองยังไม่รีบยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบมันตายไปสอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ยซื้อเกิดทัน ตับแข็งเอ้ยตับแข็งแต่ผมไม่ได้กดแข็งไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้เมื่อกี้ผมสับแข็งแต่ไม่ได้เกิดกดแข็งก็จะหลุด กดแข็งเมื่อกี้อาจจะรอดนะ โอเคแต่เราได้ป้อมมาเยอะนะเดี๋ยวผมกดแข็งแล้วก็สับเป็นไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะดาบ นั่นแหละ ดาบเกาะดาบเกาะจริงๆเมื่อกี้ผมสับดาบเกาะน่าจะดีกว่านะ น่าจะดีกว่าเยอะเลย เฮ้ยเกมนี้มันยืดอะไรอ่ะยืดเยื้อเยื้อยืด
危険は癖になる。
ว้าว โอ้มันโซนกันดีว่ะมันเล่นกันดีว่ะดูมันแอบกันดีว่ะ เฮ้ยแรงอีปิกเล่นกันดีจัด เล่นกันดีจัดดาร์กจะเกิดนะ ผมเรียกได้ตลอดเลย <laughs> คือหลอด มันเคลียร์กันดีอ่ะได้ยาก ต้องรอหลอด ทำเวฟรอหลอด
雪の夜
เดี๋ยวผมต้องสับให้ทันแล้วเนี่ย
思い出す。
ที่ผมสับแบบสับสดนะโอ้ลืมกด แค่ลืมนะว่าเราซื้อแข็ง ตีแม่งเลยดีกว่าวะไม่ไหว มันต้องไปทำเวฟบนนะ
なぜ
เฮ้ยมันอยู่นู่นหมดเอ้ยโซนโดนโซนสวยโซนสวย เบิร์ดไวเบิร์ดไวเบิร์ดไว มาหล่อรอบนี้แหละเฮ้ยเล่นแล้วอย่างเงี้ย ฮะ ตีไม่ถึง <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ย ผมกระโดดมาผิดทางมันโดดไปทางนู้นเราโดดไปทางนี้แต่เพื่อนเล่นมาตรงนั้น ผมมีแข็งอยู่เล่นได้
重要な任務のようだ。
โอ้โหดาบเกาะ ไอ้เหี้ยดาบเกาะ มาผมออกคาถาแห่งเปลวไฟแล้วผมขายนั้นออกคาถาแห่งเปลวไฟเลยเพราะว่ารู้สึกตีมันไม่ได้แล้วผมเมื่อกี้โดดผิดด้วยเดี๋ยวผมสับเกิด ขายอันนี้สับเกิดดีกว่า อุ้ยโห โว้โว้โว้ โอ้โหตายเลยต่อให้เราจะเล่นมาขนาดไหนนะครับผมแต่ถ้า late game เรามีกรีดนะครับผม แม่งแบบ <laughs> มันไม่ต้องใช้ skill play กันแล้วช่วงนี้ ซีซี่เอาแข็งละ เฮียได้หล่อมา2ตัว
生贄となり生まれ変われ。
ซีซี่มีแข็ง ลูกตึงอุ้ยแข็งว่ะ โอ้โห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  เดี๋ยวกูโดนอะไรเนี่ย แต่มันตาย2รีบหายละ รีก่อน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  หวาดเสียวจังวะ หวาดเสียวจังวะไอ้เนี่ย แม่งแรงจังวะตัวนั้นน่ะไอเนี่ยโอเดสอะ แรงจ้า เฮ้ยคีบบนดันว่ะ ฮึบโอ้โหไม่ทัน โอ้โหดีนะยกได้ โอ้ไม่ทัน
疑問はない。
จบบ้านแม่งเลยเอ้ยจบบ้านเว้ย <laughs> จบบ้านว่าคีบไอ้เหี้ยใช่ไหมวะคีบตีหรือเปล่าไม่รู้นะ จบเฉย ผมรู้ถึงความสยองของ rank นี้แล้วฮะ ไอ้เชี่ย ผมก็แบบโดดเข้าไปตายอยู่นะ เฮ้ยแต่เราจะพ้น rank epic นะฮะ นี่เราจะพ้น rank epic แล้วว่ะประมาณนี้นะครับผมไอตัวนี้late game มันแขนสั้นนะไอจูเลียนเนี่ยเล่นยากไปหน่อย โอเค MVP ก็ให้ไอตัวนี้ไปเลยนะฮะ คนไทยเขาแบก ประมาณนี้นะสำหรับการ solo rank epic นะฮะพอดีเรามีคนแบกด้วยหนึ่งคนนะก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงคอนเทนต์นี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดแจ้งเตือนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า ID จากหลังจากลงคลิปนี้ ID ผมออกไปยังนะฮะ ID อีกตัวหนึ่งนะฮะสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะฮะถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับผมทักมาได้ โอเคทักมาที่ไลน์นะทักมาที่ไลน์อยู่ใต้ description สามารถทักมาถามได้นะฮะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทีนี้ก็บ๊ายบายครับผม